พอดีช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ แบบเคยมีโอกาสได้ตัดแว่นนะครับ แต่ว่าพอใส่แล้วมันรู้สึกรำคาญอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยไปทำเลเซอร์หรือเลสิกอะไรต่างๆเลยนะครับ แต่ว่าพออายุใกล้ๆเลข5แล้วมันก็อะไรต่างๆ มันก็เสื่อมไปตามสภาพนะครับ แล้วก็บางทีตัวหนังสือตัวเล็กก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยด้วยนะครับ บางทีเดี๋ยวนี้นะครับ อย่างสมัยก่อนคุณพ่อป่าวุฒิรพงศ์นะครับ บางทีท่านบอกว่าบางทีลืมแว่นตาท่านก็จะมองไม่เห็นนะครับ แล้วบางครั้งเราปริ้นเอกสารให้คุณพ่อก็จะต้องปริ้นตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ของผมก็ยังพอตัวเล็กๆอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมอ่านตัวเล็กๆ และเริ่มจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ บางทีหรือว่าบางทีเพ่งดูอะไรต่างๆ นี่ก็เริ่มต้องใช้ ต้องเพ่งนานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตัวเล็กๆอาจจะมองจะยังเห็นอยู่นะครับ ยังเห็นชัดอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับสมัยก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นความเสื่อมของทางร่างกายนะครับ มันก็เป็นไปตามวัฏนะครับ เป็นไซเคิลนะครับ แล้วก็พอมีอายุมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงมานะครับ แล้วก็พอพูดถึงการรักษาพยาบาลผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ บางครั้งอย่างผมที่เจอประสบการณ์เองใช่ไหมครับ บางทีเราก็ไม่ บางครั้ง มีเพื่อนๆพูดมาบางทีเราก็สะเทือนใจนะครับบอกบางทีคุณเฮาเนี่ยปรับตัวไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเวลาไม่สบายก็จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าบางทีเรามีความจำเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางครั้งเรา มี คนน้อยนะฮะบางทีเราไปโรงพยาบาลรัฐเราก็อาจจะต้องใช้ พี่ๆน้องๆไปช่วยกันเยอะเหมือนกันจากประสบการณ์ที่พาคุณแม่ไปหาหมอนะครับ บางทีเราก็ ถ้าอะไรด่วนๆเราก็อาจจะเข้าโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมครับแต่พอเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนบางทีเราก็จะสู้ในเรื่องของบัตเจ็ตลำบากใช่ไหมครับเพราะว่าบางครั้งเข้าไปเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยฮะค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะฮะก็ต้องกลับมาใช้บริการของทางภาครัฐใช่ไหมครับแต่ว่าบางครั้งการไปใช้บริการของทางภาครัฐก็ต้อง อยากจะขอความเมตตากรุณาจากท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ บางทีเราก็จะเห็นนะครับ เราก็เข้าใจนะครับ เพราะว่ามีประชาชนนะครับ มาใช้บริการเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปใช้บริการนะครับ บางทีเราก็ใช้สิทธิ์บัตรทองอะไรต่างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าบางครั้งขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะฮะก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนนู้นขั้นตอนนี้ขั้นตอนนั้นใช่ไหมครับ ซึ่ง เคยคุยกับแหล่งข่าวท่านหนึ่งท่านให้ ทัศนคติมาหรือว่าให้คอมเมนต์มาผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเลยขออนุญาตนำมาแชร์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าท่านก็บอกว่า ถ้าเทียบแล้วระหว่างโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมครับ อย่างเช่นวัตถุประสงค์ของโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมครับ อย่างท่านเจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็จะได้เงินเดือนได้สวัสดิการอะไรต่างๆใช่ไหมครับโรงพยาบาลก็อาจจะได้ค่าบริการใช่ไหมครับ เสร็จแล้วโรงพยาบาลก็อาจจะมีเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรต่างๆ แต่สิทธิสวัสดิการต่างๆ ของพนักงานก็ได้รับไม่ขาดนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลรัฐก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็เป็นของหน่วยงานรัฐใช่ไหมครับ แล้วก็สิทธิสวัสดิการต่างๆ พนักงานต่างๆ ก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการบางทีได้รับ สิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ได้สังกัดของหน่วยงานรัฐด้วยนะครับ ได้รับราชการได้สวัสดิการได้เงินเดือนที่มั่นคงใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเทียบแล้วถ้าบุคลากรต่อบุคลากรนี่ก็เหมือนกับ ได้สิทธิเท่าเทียมกันนะครับก็คือได้เงินเดือนที่มั่นคงเหมือนกันนะครับได้สวัสดิการต่างๆที่ทางหน่วยงานมอบให้นะครับแล้วก็ได้รับราชการด้วยในส่วนของโรงพยาบาลรัฐนะครับและในส่วนของเอกชนก็อาจจะได้ในส่วนสิทธิ์ของอาจจะมีการ ค่าล่วงเวลาค่าทำงานพาร์ทไทม์หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าในเรื่องของฐานรายได้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับก็อยู่ที่ว่าเน้น อย่างเอกชนเรา เพื่อนๆบางท่านอาจจะบอกว่าเอกชนอาจจะให้บริการที่สะดวกมากขึ้นถ้าเทียบกับโรงพยาบาลรัฐเพราะว่าปริมาณของท่านผู้ป่วยอาจจะแตกต่างกันแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองถึงสิทธิ์เท่าเทียมกันใช่ไหมครับ ก็อาจจะการให้บริการเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันนะฮะถ้าเรามองในมุมที่แหล่งข่าวเล่าให้ฟังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่นโยบายของทางท่านผู้บริหารของแต่ละโรงพยาบาลว่าเราจะเน้นการให้บริการและที่สำคัญต้องกราบขอบคุณท่านผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะท่านผู้ป่วยก็เหมือนกับถ้าในโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนต่างๆถ้าไม่มีท่านผู้ป่วยมาใช้บริการเขาก็อาจจะลดปริมาณการจ้างงานของประชาของท่านเจ้าหน้าที่ลงได้ใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีอาจจะท่านผู้ป่วยมีในจำนวนเท่านี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่อยากให้ป่วยเลยนะครับเพราะว่าพอเห็นการป่วยแล้วมัน ไม่สบายใจนะครับนะฮะจริงๆนะฮะอย่างถ้ามีปริมาณผู้ป่วยน้อยลงใช่ไหมครับการจ้างงานก็อาจจะลดน้อยลงก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีนะฮะมีท่านผู้ป่วยมาใช้บริการนะครับการให้บริการท่านผู้ป่วยผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเหมือนกับเป็น service mind ของทางท่าน เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับในการให้บริการนะครับแล้วก็ อย่างประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับมาในช่วงที่ผ่านมานี่ประสบเองก็มีคนเล่าให้ฟังก็มีทีแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าอาจจะมีการแซงคิวไหมอาจจะมีการให้บริการที่ไม่เหมือนกับโรงพยาบาล เอกชนไหมหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเราก็จะได้รับข้อมูลมาแล้วก็ประสบเองใช่ไหมครับอย่างบางครั้งอย่างเงี้ยบางทีนะฮะเราก็ อาจจะมีการพูดเสียงแข็งหน่อยใช่ไหมครับหรือว่าบางครั้งอาจจะมีลัดคิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจ จะมีได้เห็นบ้างแต่ว่าผมก็ คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกทีแรกก็บอกว่าบางทีเนี่ย เขามีคนรู้จักบางทีเขาก็อาจจะมีการ จองคิวกันก่อนไหมหรืออะไรต่างๆอันนี้จริงๆเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าบางครั้ง ถ้าเกิดว่ามีการเทคนิคในการลัดคิวผมก็ดูนะฮะบางทีอยู่ที่เทคนิคนิดๆน้อยๆนะครับบางทีเหมือนกับเวลาไปหน่วยงานต่างๆเสร็จแล้ว ก็มาอยู่ในจุดที่หนึ่งก่อนที่จะมาจุดที่สองใช่ไหมครับบางทีจุดที่หนึ่งเรียงเอกสารอาจจะมีลำดับของเราไปอยู่ที่ลำดับหนึ่งแล้วก็มีลำดับสองลำดับสามลำดับสี่ลำดับห้าพอมาถึงหน่วยที่ซักประวัติก็อาจจะเรียง1 2 3 4 5กลายเป็น5 4 3 2 1ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าของ5 5 ขั้น 5 ท่านลูกค้าคนไข้ก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะอยู่คิวที่1แต่พอมาถึงหน่วยที่ซักประวัติแล้วของเราอาจจะเป็นคิวที่5ก็ได้แต่ว่าถ้าเราเทียบว่า1 2 3 4 5 5 4 3 2 1อาจจะไม่ได้เสียเวลามากแต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าทั้ง5ท่านหาคุณหมอท่านเดียวกันแล้วเราอยู่ที่ลำดับที่1ใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรากลายมาอยู่ลำดับที่5เพราะฉะนั้นคิวเราก็จากที่คิวที่1แต่อาจจะมีก่อนหน้านั้นคิวไปแล้วใช่ไหมครับเราก็อาจจะมาคิวที่1 2 3 4 5ตามที่เอกสารชุดหลังมากลายเป็นเราต้องมาอยู่ที่ลำดับที่5แล้วก็คิวที่5ก็มาอยู่ที่ลำดับที่1ก็อยู่ที่การเรียงเอกสารบางทีมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เป็นความผิดพลาดนะครับแต่ว่าบางทีเรามาใช่ไหมครับแล้วก็เรียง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 เพราะอย่างบางครั้งเนี่ยเราก็มองทำไมยังไม่ถึงคิวเราในขณะที่ท่านผู้ป่วยที่มาหลังเราเข้าคิวแล้ว เข้าไปซักประวัติแล้ว ก็อาจจะมาจากตรงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปคุยกับคุณพี่ท่านเจ้าหน้าที่ท่านก็จะมองว่าท่านบอกว่าท่าน ไม่มีการรัดท่านก็บอกว่าตามคิวแล้วท่านก็เชิญให้เรากลับไปนั่งที่เราก็ไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วเราก็ยืนแบบต้องกลับไปนั่งที่ใช่ไหมครับแต่ว่าคิวเราก็เหมือนว่าบางทีเราเห็นว่าเรายื่นก่อนสมมุติใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะมาอย่างนี้แล้วก็ พอหลังจากนั้นก็เห็นเทคนิคอีกนิดนึงบางทีก็คุณเจ้าหน้าที่ก็เอาเอกสารมาสมมุติมา อีก5ท่าน แล้วก็ดึง1ท่านไว้ที่ให้คุยกันแล้วก็ดึง1ท่านไว้อีก4ท่านก็ไปเสียบตามคิวมันก็จะทำให้ท่านที่มาอีก5ท่านหลังเนี่ยแล้ว1ท่านมาอีก4ท่านไปต่อคิวก็เป็นอาจจะเป็นคนที่7 8 9ตามคิวแต่คนที่ดึงออกมาก็จะมาลัดคิวคนที่อยู่ก่อนหน้าก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งถามว่า จริงๆแล้ว เหตุการณ์อย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าทุกท่านก็อยากจะพบคุณหมอบางทีรอคิวเนี่ยบางทีท่านคนไข้ท่านมาตั้งแต่เช้าตี 5ตี 4ตี 5ไหนจะมาเจาะเลือด ไหนจะต้องมารอพบคุณหมอซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็ไหนจะต้องไปขอใบส่งตัวไหนจะต้องมายื่นเอกสารมาเช็คสิทธิ์ก่อนนะฮะแล้วก็ ค่อยเอาเอกสารมาที่จุดที่เราจะพบ คุณเจ้าหน้าที่เพื่อซักประวัติเอกสารต่างๆบางทีการพูดคุยบางทีเราจะดูได้จากน้ำเสียงเราก็เข้าใจนะครับบางทีท่านเจ้าหน้าที่ท่านก็เหนื่อยนะฮะเพราะว่ามีคนไข้เยอะแต่บางทีมันก็เป็นอะไรที่บางอย่างก็เราก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ใช่ความผิดของท่านผู้ป่วยนะครับเพราะบางทีท่านผู้ป่วยก็เพิ่งมาครั้งแรกท่านผู้ป่วยก็อาจจะไม่มีประสบการณ์มาและกว่าที่จะมาถึงจุดที่มาถึงหน่วยงานตรงนี้ท่านผู้ป่วยก็อาจจะต้องไปหลายจุดแล้วซึ่งบางครั้งอย่างที่เคยเรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันบางทีสะสมมากๆมันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหมครับก็อยู่ที่ทางท่านผอ.ท่านผู้บริหารโรงพยาบาลรัฐสังกัดกทม.หรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมครับบางหน่วยงานก็ ท่านเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอบางทีอย่างเช่น ก็ต้องมีญาติถ้าผู้ป่วยไปเองก็ลำบากจริงๆนะครับเราเห็นใจมากบางทีท่านผู้ป่วยต้องนอนเตียงแล้วก็ไม่มีท่านเจ้าหน้าที่มาช่วยใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดก็ไม่เพียงพออย่างเช่นหนึ่งเรื่องวัดความดันนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเรื่องวัดความดันบางทีถ้าเรามีพาท่านผู้ป่วยไปเองเราก็อาจจะเข็นท่านผู้ป่วยไปวัดความดันอาจจะเนื่องจากว่ามีท่านผู้ป่วยเป็นจำนวนมากมีแต่ละเคสและมีท่านเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอก็ทำให้ญาติของท่านผู้ป่วยก็ต้องช่วย ดำเนินการในเรื่องนี้ให้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มาถึงหน่วยงานต่างๆนะฮะแล้วก็มารอรับเอกสารรอรับ อะไรต่างๆเพื่อที่จะ เข้าตรวจอะไรเงี้ยครับก็เป็นหลายๆอย่างนะฮะที่เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างที่ได้พบเจอมาอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราก็ค่อยๆที่จะ ลองดูว่าเราจะทำยังไงในการ พาท่านผู้ป่วยไปใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ พอจะมีขั้นตอนหรือวิธีการที่จะช่วยเหลือท่านผู้ป่วยท่านญาติผู้ป่วยไหมอย่างการลดขั้นตอนในการ ยื่นเอกสารหรือว่าการช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆบางครั้งก็จะมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ถ้ามีการเสริมเข้ามาเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็มีการให้กำลังใจท่านผู้ป่วยญาติท่านผู้ป่วยเพราะว่ากว่าจะมาพบ มาจุดที่มาให้บริการของหน่วยงานภาครัฐได้หรือเอกชนได้เนี่ยฮะกว่าจะพาท่านผู้ป่วยเดินทางมาที่โรงพยาบาลกว่าจะเตรียมให้ท่านผู้ป่วยอาจตื่นเช้าอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็พบคุณหมอและช่วงสถานการณ์โควิดนี่นะฮะกว่าสมมติว่าเราต้องมีการ พบคุณหมอเพื่อทำการผ่าตัดหรือรักษาก็จะต้องนัดมาอีกวันหนึ่งก่อนเพื่อมาตรวจโควิดใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็อาจจะมาอีกวันหนึ่งเพื่อมา ผ่าตัดแต่ก่อนหน้านั้นถ้าใบส่งตัวก็จะต้อง เดินทางไปขอใบส่งตัวซึ่งบางสถานที่ก็อาจจะให้ใบส่งตัวยาวหน่อยบางสถานที่ก็ให้วันต่อวันครั้งต่อครั้งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเพิ่มงานให้กับท่านผู้ป่วยท่านญาติผู้ป่วยใช่ไหมครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ก็ต้องฝากทางหน่วยงานที่ดูแลว่าพอจะช่วยปรับ ลดขั้นตอนได้ไหมหรือช่วยอำนวยความสะดวกได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วการป่วยนี่ก็เป็นอะไรที่เราเศร้าใจอยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีเราป่วยเราก็ไม่มีกำลังใจใช่ไหมครับบางครั้งเราไปใช้บริการเราก็ยิ่งกลับเครียดหนักขึ้นหรือว่าอาจจะสบายใจขึ้นนะครับบางครั้งเราก็ได้รับการดูแลที่ประทับใจบางครั้งเราก็อาจจะไม่ค่อยประทับใจอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ บางทีเราก็เครียดเหมือนกันนะครับบางทีเราก็เครียดแทนท่านผู้ป่วยด้วยเราก็รู้ว่าบางทีท่านผู้ป่วยท่านก็อาจจะมีความเครียดเราก็เครียดแทนตัวเราเองด้วยใช่ไหมครับว่าบางทีเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือท่านเจ้าหน้าที่ได้ แล้วบางทีเราก็ไม่สามารถช่วยเหลือท่านผู้ป่วยได้เพราะบางที ไม่สบายใช่ไหมครับก็เครียดอยู่แล้วแล้วบางทีเจอเคสต่างๆเข้ามาถาโถมอีกแล้วก็ความเหนื่อยล้าของการเดินทางอีกใช่ไหมครับบางที อย่างถ้าไม่มีญาติไปด้วยนี่ยิ่งลำบากมากเลยนะครับไหนจะต้องไปหาสถานที่ เตรียมเอกสารยื่นเอกสารจอดรถใช่ไหมครับจะบางครั้งเราก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับเพราะว่าอาจจะมีเคยมี เพื่อนๆหลายท่านบอกว่า เนี่ยทำไมคุณไม่นั่ง รถสาธารณะไปทำไมคุณต้องขับรถไปใช่ไหมแล้วคุณก็มาบ่นว่าเนี่ยหาที่จอดรถยากนู่นนี่นั่นเราก็บอกว่าบางทีเช้าๆอย่างเงี้ยฮะบ้านเราบางทีการเรียกรถก็ลำบากอาจจะไม่ได้เรียกผ่านระบบแอปหรืออะไรต่างๆแล้วก็ขั้นตอนในการเรียกการเดินทางบางทีเนี่ยถ้าเราเทียบกับการขับรถไปแล้วค่าใช้จ่ายมันก็ไม่แตกต่างกันใช่ไหมครับแล้วก็การเดินทางบางทีกว่าเราจะเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ป่วยเพื่อที่จะเตรียมตัวเพื่อจะไปพบคุณหมอใช่ไหมครับแล้วอย่างบางทีอย่างนี้ฮะอย่างที่บอกฮะตอนนี้มีสถานการณ์ไม่ปกติโควิดใช่ไหมฮะกว่าจะมีการผ่าตัดมีอะไรก็จะต้องมาตรวจโควิดก่อนอีกวันหนึ่งซึ่งขั้นตอนการตรวจโควิดก็อาจจะต้องไปยื่นเรื่องต้องมาจุดคัดกรองต้องมายื่นที่ หน่วยบริการ ระเบียนเวชใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปที่หน่วยงานที่เราจะพบคุณหมออีก มันก็จะเพิ่มขั้นตอนอีกใช่ไหมครับเสร็จแล้วถ้าย้อนกลับมาว่าถ้าการส่งตัวอย่างเช่นว่า เอาไปส่งตัวให้แค่วันเดียว แล้วเราต้องพบหมอ2 ครั้งเราก็ต้อง พาคุณ ไปขอใบส่งตัวเสร็จแล้วไปพบคุณหมอเสร็จกลับมาก็ต้องเอาเอกสารมาคืนทาง หน่วยงานที่ออกใบส่งตัวให้เพื่อขอไปพบกับคุณหมออีกวันหนึ่งหรือเปล่าซึ่งขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ถามว่ามัน ถ้าช่วยลดขั้นตอนได้ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าคำพูดของผมนี่พอจะไปถึงท่านผู้บริหารได้ก็กลับรบกวนช่วยปรับลดลงมานิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่ามี เพื่อนๆหลายท่านก็เคยคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าในเมื่อรูปแบบเป็นอย่างนี้ก็ต้องทำตามแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเราก็เหมือนกับ เราก็ไม่มีทางเลือกนะฮะเพราะว่าท่านก็ให้ความอำนวยความสะดวกกับท่านผู้ป่วยเต็มที่แล้วนะฮะเราก็ต้องเสริมอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าบางที ก็การดูแลท่านผู้ป่วยก็สำคัญนะฮะและเรื่องเอกสารเราก็ต้องเตรียมอีกนะฮะอย่างเรื่อง ใบส่งตัวสำเนาบัตรประชาชนสำเนาใบส่งตัวเราต้องเตรียมให้พร้อมแล้วก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงต้องเตรียมหนังสือส่งตัวตัวจริงไปด้วยทุกครั้งใช่ไหมครับเวลาเราไปยื่นที่เจอมานะครับเห็นบางโรงพยาบาลก็อาจจะ ขอดูแค่ตัวจริงไม่ต้องใช้ สำเนาแล้วก็มีหรือบางทีเราอาจจะเข้าผ่านแอปสแกน QR code แล้วก็ปาดหน้าที่เราลงทะเบียนไว้ใช้ครั้งวันต่อวันครั้งต่อครั้งแล้วก็เตรียม สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาใบส่งตัวพร้อมกับเอกสารตัวจริงเพื่อไปยื่น แล้วก็ได้เอกสารมาเพื่อไปยื่นในหน่วยก่อนที่จะไปถึงจุด ซักประวัติอะไรเงี้ยนะครับเป็นจุดที่1ซักประวัติเป็นจุดที่2หลังจากนั้นค่อยได้รับบัตรคิวใช่ไหมครับหลังจากได้รับบัตรคิวก็ค่อยไปรอพบคุณหมอก็คิวที่เท่าไหร่เพราะว่า อย่างประสบการณ์ที่มีก็อย่างหน่วยงานโรงพยาบาลรัฐก็จะต้องไป จุดคัดกรองก่อนในช่วงโควิดใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็จะต้องขึ้นไปที่ชั้น2เพื่อไปยื่นใช้สิทธิ์ว่าเช็คสิทธิ์ว่าเราใช้สิทธิ์บัตรทองไหมหรืออะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ต้องมา ที่จุดที่เราจะพบคุณหมออย่างเช่นศัลยกรรมหรืออะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ต้องมายื่นที่จุดหนึ่งก่อนเพื่อเอาคล้ายๆกับใบนัดพร้อมกับใบที่ทางระเบียนเวชให้มาแล้วก็ยื่นไปพร้อมกับวัดความดันใช่ไหมฮะเราก็ต้องยื่นพร้อมกันเสร็จแล้วก็จะมาเข้าจุดที่อีกจุดหนึ่งที่เป็นการซักประวัติหลังจากซักประวัติแล้วค่อยได้บัตรคิวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มารอพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องมารอรับใบนัดกับใบยาที่ กลับมาที่ห้องเบอร์อะไรเบอร์อะไรต่างๆเสร็จแล้วเราก็ไปรับเอกสารแล้วก็ไปยื่นต่อถ้าคุณหมอสั่งให้เจาะเลือดก็ต้องลงไป อีกแผนกหนึ่งไปยื่นเรื่องแล้วก็ทำการเจาะเลือดแล้วก็ต้องดูว่าจะรับเอาผลไหมหรือว่าจะนัดมา หรือว่าคุณหมอจะดูผลให้เองแล้วก็นัดครั้งต่อไปแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์ดูว่ายังไงอะไรอย่างนี้เป็นขั้นตอนต่างๆแต่ว่าถ้าเราช่วยท่านผู้บริหารช่วยลดขั้นตอนต่างๆลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ อาจจะเพิ่มท่านบุคลากรเข้ามาช่วยในอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ป่วยมากขึ้นนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะบางครั้งถ้าบางทีแบบเราจำเป็นจริงๆแล้วไม่มี ญาติไปด้วยนะครับแล้วต้อง บางทีแบบนั่งไม่สะดวกใช่ไหมครับต้องนอนเตียงแล้วเวลากว่าจะมีท่านเจ้าหน้าที่มาช่วยเข็นขึ้นไปทำขั้นตอนต่างๆเสร็จแล้วถ้าระหว่างนั้นเราอาจจะใส่แพมเพิร์สไปหรือว่าเรา จะไม่สะดวกในการใช้แพมเพิร์สอยากจะเข้าห้องน้ำเราก็ไม่รู้จะทำยังไงท่านผู้ป่วยก็จะ move ไปยังไงที่ห้องน้ำแต่ถ้ามีญาติมาด้วยก็ยังพอให้ญาติช่วยอำนวยความสะดวกได้ใช่ไหมครับบางครั้งเราได้เห็น ประสบการณ์ตรงนี้ได้เห็น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยย้อนกลับมาถึงคำพูดที่เพื่อนบอกว่าเนี่ยคุณเฮาไม่ยอมปรับตัวหรือว่าคุณเฮาต้องปรับตัวให้ได้อะไรเงี้ยในเมื่อถ้าเรา เป็นอย่างนี้เราก็ต้องปรับตัวให้ได้แต่ว่าการปรับตัวของเราเราก็อยากจะให้คุณหน่วยงานต่างๆช่วยลดขั้นตอนทำให้เราปรับตัวไม่ต้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ปรับตัวให้เสมอตัวแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในหลายๆด้านผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของชั่วโมงที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับพักสักครู่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาจากอัตรนนึงนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พอดีเรื่องของสุขภาพผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับพอเราเริ่มมีอายุนะฮะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เริ่มมีอายุนะครับมันก็จะเป็นไปตามวัยนะครับอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วอย่างเคยมีแหล่งข่าวท่านหนึ่งท่านเคยสอนผมนะครับเขาบอกว่าคุณเฮาถ้าพอเป็นไปได้เนี่ยนะฮะหลังจากที่เราได้ทำงานแล้วนะฮะเก็บเงินแล้วนะฮะเราควรจะต้องกันเงินไว้ก้อนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าพอสูงอายุขึ้นมานะครับเราก็จะได้มีเงินตรงนี้ไว้รักษา พยาบาลด้วยนะครับนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าพอตอนนี้เราเจอวิกฤตต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็ไม่มีทางเลือกใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็มีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมาเจอเหตุการณ์ที่ คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายสมมุตินะครับก็ต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแม้ว่าเราจะได้รับความกรุณาจากทางหน่วยงานโรงพยาบาลรัฐนะฮะในการช่วยรักษาแล้วแต่ละเราก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าอาหารค่ารับประทานค่า บางทีบางอย่างก็เบิกได้บางอย่างก็เบิกไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็ต้องกราบขอบคุณทางหน่วยงานรัฐนะครับที่ช่วยในเรื่องของบัตรทองนะครับต้องกราบขอบคุณมากนะครับแต่ว่าก็ถ้าพอจะช่วยได้นะครับช่วยลดขั้นตอนต่างๆช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ ท่านผู้ป่วยนะครับแล้วก็ญาติท่านผู้ป่วยอีกนิดนึงนะครับแล้วก็บางที ช่วยเสริมในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของการช่วยวัดความดันตรวจสุขภาพช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องข้อมูลต่างๆใช่ไหมครับช่วย คัดกรองอะไรต่างๆใช่ไหมครับให้ความรู้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะบางทีเราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าท่านเจ้าหน้าที่บางทีท่านก็กำลังให้ บริการอยู่นะครับกับท่านคนไข้นะครับบางทีก็มีคนไข้มาถามเพิ่มเติมนะฮะในช่วงของงานประจำของท่านนะฮะบางทีก็อาจจะต้องขออนุญาตช่วยเพิ่มในหน่วยงานต่างๆมาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับลดขั้นตอนต่างๆลงมานะครับขั้นตอนเอกสารอะไรต่างๆถ้าพอจะอารมณ์อร่วยได้ไหมหรือว่าในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ป่วยในเรื่องต่างๆได้ไหมลดขั้นตอนลงมาใช่ไหมครับก็จะเป็นความกรุณาอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าบางครั้ง การเดินทางของทางเรากว่าจะไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับต้องผ่านหลายขั้นตอนพอสมควรนะครับแล้วก็บางครั้งก็ทำให้คนป่วยแบบ ไม่อยากจะไปพบ คุณหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับบางทีเราก็บอกไม่ได้นะบางทีมีนัดแล้วเราก็ต้องไปพบคุณหมอนะครับท่านก็สงสาร ทาง ญาติท่านผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีจะต้องมีเตรียมเอกสารอะไรต่างๆมากมายใช่ไหมครับบางครั้งเราก็อาจจะ แบบบางทีเราก็อาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะทำให้คุณท่านเจ้าหน้าที่อาจจะไม่สบายใจได้บ้างอะไรเงี้ยนะบางทีเราก็อยากจะขอความรู้เพิ่มเติมในช่วงที่อาจจะงานเยอะหรืออะไรต่างๆหรือว่าบางทีในช่วงที่ เราต้องการบุคลากรมาช่วยก็อาจจะไม่มีในบางช่วงอะไรต่างๆหรือว่าบางครั้งเราก็อาจจะได้รับการพูดคุยที่อาจจะมีคำพูดที่คะค่ะแต่ว่าน้ำเสียงอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็อาจจะทำให้เราก็รู้สึกกลัวว่าจะไปทำให้โกรธหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นหลายๆปัจจัยนะฮะที่ พอจะช่วยเสริมถ้ารายการคุยสบายพอจะเป็นกระบอกเสียงได้นะครับต้องกราบ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีก็มีแหล่งข่าวหลายๆท่านฝากมาบอกว่าช่วยคุยให้หน่อยอะไรเงี้ยผมก็พยายามคัดกรองกลัวจะเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยและกลัวจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนด้วยผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะฮะต้องกราบขอประทานโทษแต่ว่าบางทีมีโอกาสก็จะขออนุญาตสอดแทรกในบางประเด็นนะฮะหรือว่าประสบการณ์ที่เราได้พบเจอด้วยใช่ไหมฮะบางทีอย่างในเรื่องของคิวเรื่องอะไรต่างๆผมเด็กๆเคยมีครั้งหนึ่งตอนที่ไปเรียนเมืองนอกนะฮะเรา ไม่รู้อิโหน่อิเหน่เดินเข้าไป ท่านลูกค้าบางท่านก็ต่อแถวอยู่ท่านหันมาบอก queue please queue please เราก็ตกใจอะไรเนาะอ๋อลืมไปพอดีเราเผลอไปแซงคิวเขาอะไรเงี้ยนะฮะบางทีทางท่าน ลูกค้าที่ก่อนหน้าเราท่านก็พูดเลยนะ queue please queue please เราก็ต้อง queue please ทีแรกเราก็ไม่เข้าใจ นึกว่าอะไรนะ อ๋อพอเมื่อกี้อ๋อเราไปเดินข้ามคิวท่านก็เลยต้องรีบกลับไปขอ thank sorry very much sorry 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 อะไรอย่างนี้นะครับ please apologize มีอะไรเงี้ยนะแล้วรีบไปต่อแถวท่านอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านจะให้ความสำคัญกับเรื่องคิวมากๆเลยใช่ไหมครับบางทีการแซงคิวการอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ทุกๆท่านก็อยากจะ ได้ตามคิวอะไรเงี้ยนะฮะบางทีก็จะมีเทคนิคต่างๆนะฮะเราก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าบางทีเราไปแซงคิวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เราก็รีบต้องขอโทษลูกค้าท่านอื่นนะครับแล้วก็กลับไปต่อคิวนะครับก็เลยทำให้เรา คิวนี่สำคัญนะฮะเวลาเราไปที่สถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็รู้สึกไม่เคยไปแซงคิวที่โอ้ เจอ แบบบางทีเราก็อายนะฮะเพราะว่าลูกค้าหันมามองเราคนเดียวเลยนะฮะ queue please เราก็ตกใจอ๋อขอโทษทีฮะเราก็รีบไปต่อแถวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นความประมาทเราด้วยนะฮะบางทีเราก็พลาดไปอะไรเงี้ยนะก็ต้องกราบขอประทานโทษแล้วขอประทานไปนะครับวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม